โอเคครับผม สวัสดีครับ S Motor Thailand ครับ วันนี้ พี เอส จะพาไปทดลองนะครับ เจ้าเจ้าคลิกเจ้าคลิก สองพันยี่สิบเอ็ด คันใหม่คันนี้นะครับผม พี เอส ซื้อมาได้หลายเดือนละนะครับ ตั้งใจว่าจะให้เป็นรถแบบใช้งาน แต่เข้าจริงพอเห็นกระแสของเจ้าตัวมันมีคลิกของน้องคนหนึ่งนะครับอยู่ใน TikTok ซึ่งกำลังโด่งดังมากชอบครับ วันนี้เราจะไปทดลอง Top Speed ก่อนที่จะเอารถไปทำนะครับ Top Speed ต้องมาก่อนว่าเครื่องจะทำกับช่างอะไร เป็น step ไหนขอคอมเมนต์หน่อยครับ ถ้าอยากให้ทำรถคันนี้ สวยๆ แรงๆ คนละไลค์คนละแชร์ให้พี่เอ็ดด้วยครับ ให้กำลังใจในช่วงโควิดที่เดินทางไปไหนไม่ได้นะครับ นี่พี่เอ็ดได้เปลี่ยนนะครับ เปลี่ยนเป็นยางนะครับ Bridgestone BattlaxSC นะครับ มั่นใจยี่ห้อนี้ โอเคเนี่ยครับ ก็มีถอดกระจก ยังไม่ได้แต่งเลยฮะ มีถอดกระจกเล็กน้อย ไปชมคลิปกันเลยครับ
โอเค ครับผม เดี๋ยววันนี้นะครับ พี เอส จะไปลอง Top Speed นะครับผมของเจ้า Honda Click หนึ่งสองห้า ไอ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ล่าสุดเลยที่ พี เอส ออกมานะครับผม ไอดอล พี เอส ก็คือเจ้าตัวน่าจะเป็นไม่แน่ใจว่าชื่อคันนั้นเป็น Lambo หรือเปล่าครับ Lambo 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 เจ้า Honda Click ที่ดังอยู่โด่งดังอยู่ใน TikTok นะฮะ โอ้โห น้องเขาแต่งได้สวยมากครับ สวยจริงๆ ขอยึดทรงนั้นเลยกันครับ เป็น รถของตัวเอง ที่จะแต่งนะครับ พอดีสีน่าจะเข้าๆกันด้วยนะ ไม่แน่ใจว่าน้องเป็นสีน้ำเงินหรือเปล่านะฮะ โอ้แต่คันนี้สวยจริง ยอมรับเลยว่าเป็นคนที่แต่งรถ Honda Click ได้สวยมาก ดูไม่เยอะแต่แบบดูไม่โคตรเท่เลย ใช้ท่อหนูลำลูกกาด้วยแหม่เดี๋ยวเราจัดมั่ง แหม่ถนนอย่างโล่งอย่างโล่ง ไว้ดีดเหมือนกันนะเนี่ย เจ็ดสิบ แม่น้ำหนักตัวพี่เอนะครับ ประมาณ เก้าสิบ โลกับ Honda Click หนึ่งสองห้า ไอ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ใส่ยาง BattlaxSC จากค่าย Bridgestone ครับยางคุณภาพ มาดูว่ามันจะเกาะถนนดีหรือเปล่านะฮะ โอ้ ต่อจากนี้นะครับเราจะทำรถคันนี้ให้เป็นรถที่มันแรงขึ้นนะครับ ต้องไปลอง top speed ก่อนว่าจะได้เท่าไหร่ จะได้ไปบอกช่างถูกนะฮะ ช่างตอนนี้ยังไม่มีอยู่ในใจนะครับ แต่ก็มีศรัทธาอยู่สองคนนะครับกำลังเล็งไปที่ ที อาร์ ซี ขนมพี่โตยพี่โตยพี่โตยนะครับ แล้วก็ อีกคนหนึ่งก็คือช่างก๊อกก๊อกเซอร์วิสนะครับ สุราษฎร์พี่ก๊อกเนี่ยพี่ชายของพี่เองนะครับ พี่ก๊อกก็ โด่งดังเรื่องสายพานนะครับ ไม่ต่างอะไรจากพี่โตยเลยนะครับ ตัวนี้ก็ แชมป์เหมือนกันหลายรายการมาแล้วนะโอ้โหถนนทำไมเป็นอย่างนี้ นี่ คือตอนนี้พีเอสอยู่ที่ อีกจังหวัดหนึ่งนะครับการที่จะไปหาพี่โตยอ่ะจะค่อนข้างลำบากค่อนข้างของพี่ก๊อกเลยฮะลำบากทั้งคู่แหละ <laughs> แต่ว่าเราศรัทธาที่นั่นนะฮะต้องสองแต่ว่าจะแบ่งร่างยังไงดีวะที่คิดในใจอยู่เนี่ย พี่ก๊อกก็ศรัทธาพี่โตยก็ศรัทธาแล้วเอายังไงดี เดี๋ยว น้องๆนะครับพี่ๆลองคอมเมนต์มาดูนะครับว่าอยากให้พี่เอสไปทำที่ช่าง ก๊อกเซอร์วิส หรือ ที อาร์ ซี ขนอมของพี่โตยครับผม ผมได้ทั้งคู่แหละ ศรัทธาทั้งคู่ เหมือนเกจิอาจารย์นะครับไม่ต้องเป็นต้องศรัทธาคนเดียวนะนี่เราออกมาถนนแล้วนะครับก็ ไม่สนับสนุนให้น้องๆใช้ความเร็วบนพื้นถนนตรงนี้นะครับเพราะว่าตอนนี้พีเอสก็คือแค่เอารถมา มาทดสอบดูครับว่าจะได้ top speed เท่าไหร่ไปกันเลยเฮ้ยเย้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  โอ้ยแพงเหมือนกันนะเนี่ย เอโด ขนาดหนักนะเก้าสิบนะเนี่ย โอ้โหหนักเก้าสิบวิ่งเก้าสิบครับ ยังยังยังไม่ได้ top speed ยังยังใจเย็นเย็นใจเย็นเย็น อันนี้แค่ไปยูเทิร์นนะครับขอยูเทิร์นก่อน แม้เป็นความรัก ซ้ำลองก็ไม่เป็นไร น่าไปเดอะไวท์ ไปทำอะไรนั่นนะไม่ใช่ร้องเพลงนะ ไปเก็บขยะ โอ้โหรถยังเยอะ ไปเจ้า เดี๋ยวเบิร์นยางโชว์เลย <laughs> ห้าสี่สามสองไปเลย <laughs> ทำไมต้องสุพรรณ อยากรู้ว่าถ้าทำ step step ไหนถึงจะวิ่งที่สุดนะครับก็เลยแบบ อยากจะลองดู จะเป็นไล่ข้าง open หรือหรือหรือแค่ ทำนิดๆหน่อยๆพวกเม็ดพวกชามพวกอะไรอย่างนี้พอ เฮ้ยได้อยู่นะได้อยู่ แรงอยู่แรงอยู่ ขอเข้าสายแล้วกันครับ ไอ้ ไม่ธรรมดาไม่ธรรมดา ช่วงนี้โควิดก็ต้องทำคอนเทนต์แบบนี้แหละครับ อย่างนี้โหโคตรหนึบเลยสมรรถนะดีเยี่ยม ในถนนที่มันแห้ง แล้วถ้าเกิดวิ่งผ่านถนนที่เปียกนี่คงไม่ใช่น้ำมันนะ โอ้ย อ่าวิ่งเล่นมอเตอร์ไซค์เลย โอ้โหน้องๆร้อยสองแล้วนะครับร้อยสี่แล้วนะครับไม่ใช่ร้อยสี่สิบนะร้อยสี่ หนึ่งศูนย์สี่หนึ่งศูนย์หก เจ็ด นี่ขนาดวิ่งทางแบบเป็นลูกระนาดนะโอ้ยเชี่ยอือหือเอาอยู่เอาอยู่กระเด้งกระดอนเอาอยู่ แต่ยางเขาดีครับยางตัวนี้เป็นยาง Bridgestone BattlaxSC นะครับ เป็นยางที่ใช้สำหรับสกูตเตอร์เท่านั้นนะสกูตเตอร์เท่านั้นสกูตเตอร์ต้องมีด้วยโอ้โหระยะเบรกมันโคตรได้ดูนะผมจะเบรกให้ดูนี่ ระยะเบรกโคตรได้ บอกแล้ว
Run.
เอาแล้วครับเอาแล้วครับผมจะหมอบนิดหน่อยนะฮะ โอ้ร้อยแปดครับร้อยแปดสิบไม่ร้อยศูนย์แปด ร้อยเก้าโอ้โห เลขวิ่งร้อยเก้า ร้อยสิบเจ็ดแค่เมื่อกี้ร้อยเก้าทำไมขึ้นมาร้อยสิบ ตัดเท่าไหร่ ร้อยสิบเอ็ด เหมือนค้างอยู่ที่ร้อยหนึ่ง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  ยกละ ตัดแล้วครับผมตัดอยู่ที่ ร้อยสิบเอ็ด น้ำหนักคนที่เก้าสิบ แสดงว่าพี่เอสจะต้องทำ step อะไรเนี่ย อืมช่วยคิดหน่อย ไล่ข้าง open นี้ต้องเท่าไหร่ครับ ข้าง open นี้ต้องเท่าไหร่ งบเท่าไหร่เนี่ย ถ้าเกิดว่าไล่ถ้าเกิดว่าข้าง open ขึ้นมาอยากรู้ว่ามันจะบวกขึ้นที่เท่าไหร่ เพิ่มขึ้นเยอะไหมกับน้ำหนักน้ำหนักคนมันก็คงที่อะเนาะ ตอนนี้มีอยู่สองอย่างที่จะต้องเปลี่ยนนะครับก็คือทำ ทำข้างใหม่ เสร็จแล้วก็ เปลี่ยนขอบล้อ ให้เป็นขอบสิบเจ็ดเนาะ ยางเล็กไปเลย น้ำหนักมันน่าจะหายไปประมาณพอสมควรอ่ะถ้าเราใช้ขอบแข็งๆดีๆหน่อยนะเบาๆหน่อยนะ น้ำหนักน่าจะขึ้นได้สักประมาณเต็มที่เลยร้อยร้อยสิบห้าไหมน่าจะร้อยสิบห้า ร้อยสิบห้าน่าจะเอาอยู่แต่เมื่อกี้คือรถไม่ส่ายเลยนะครับไม่ส่ายเลย แหมโคตรโหด โคตรโหด เสียงหมดแล้ว <laughs> โอเคเดี๋ยวเราจะพาไปที่สนามแข่งนะครับไปดูไปไป test อีกอีก run หนึ่งแล้วกันนะครับว่าเป็นยังไง โอ้โห ผมบอกเลยว่ายางนี่โคตรดี Bridgestone BattlaxSC ครับผม ย้ำย้ำย้ำ ใครสายล้อโตต้องมี ถนนเปียกถนนแห้งนี่ผมบอกเอาอยู่ครับ ฝนตกวันนั้นเนี่ยทดลองขับแล้วเอาอยู่ครับผม โคตรสุดนี่ผมวิ่งถนนเปียกให้เลย งวบเปียก <laughs> เขาโค้ง เขาโค้งไม่มีปลิ้นไม่มีไร เพราะว่าผมพ่น <laughs> ยางที่ดีครับอย่างที่เห็นนั่นแหละจะต้องเป็นยางที่เกาะถนนได้ดีเยี่ยมแม้ทุกสภาวะนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสภาวะที่แบบ ถนนเปียกถนนลื่นนะครับการลื่นน้ำก็ต้องดีแล้วก็ ภาวะที่เป็นถนนแห้งในการยึดเกาะถนนนี้จะต้องดีเยี่ยมเลยครับดูเข้าโค้งครับลอสซี่ ว้า พูดไปเรื่อย <laughs> เออข้างหน้าเนี่ยครับนี่คือสนามแข่งรถเก่าของที่นี่นะครับได้ยินได้ยินมาว่าแบบนั้นนะครับผมเราจะไปดูกันเลยว่าเป็นยัง ไง โอ้โหยังสวย เท่แค่ มาลอง top speed ได้ทั้งบรรยากาศเลยนะเนี่ย อืมเป็นไงล่ะครับท่านผู้ชมและที่นี่ก็คือ สนามแข่งรถเก่า แฮ่กูจะต้องลองสักทีดูละต้องลองมาถึงสนามแข่งแล้วจะล้ออะไรอยู่ล่ะ จัดไปเลย โอ้โหเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย ขึ้นมาไงเนี่ย เฮ้ยเอาอยู่ แม่งตกใจหมดเลย มาไงวะเนี่ย โคตรกิ่งไม้แห้ง ขอบคุณยาง Bridgestone BattlaxSC นะครับไม่ลากล้อเลยนะครับไม่ย้วยเลย เฮ้ยสัตว์เลยเกือบเอาไม่อยู่ นี่เมื่อกี้กำทั้งเบรกหน้าและเบรกหลังเลยนะครับ ขอบคุณยางมากๆนะครับขอบคุณมากๆขอบคุณจริงๆถ้าไม่ได้ยางคู่นี้ตายแน่เลย ไม่รู้จะไป admit ที่ไหน โอเค เดี๋ยวเราไปกันต่อเลยนะครับผม เฮ้ยรอดรอดรอด รอดเฉย